สวัสดีค่ะทุกท่านนี่เป็นบรรยากาศสดๆของหน้าแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้ค่ะคือแปลง ซี ห้า นะคะ ขณะนี้ค่ะเรากำลังขุดบ่อท้ายแปลงแล้วก็นำดินมาถมช่วงหน้าแปลงที่ดินนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ รายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสโรธวนารามนะคะ ใกล้กับร้านกาแฟมองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ และใกล้กับโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนนยสามศูนย์สองสองนะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้ค่ะเรายังขยายโปรโมชั่นนะคะ ตารางวาละ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ จากปกตินะคะ ตารางวาละ เจ็ดพัน บาทค่ะ วันนี้เรานำมาจัดโปรโมชั่นนะคะข-ขยายเวลาเพิ่มค่ะ จากวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินและก็จองออนไลน์กับตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะที่ดินของเรานะคะยังมีอยู่อีกหลายแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลง ซี หนึ่ง ถึง ซี หก นะคะ บี สอง บี สาม บี สี่ บี หก แล้วก็ บี สิบหก นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาเลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ